สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามคุณลูกค้านะครับ แฟนเพจนะครับ ช่องรถตู้มือสองเพชรยนต์นะครับ ทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรถตู้ hiace นะครับหรือไอโม่งนะครับ หรือจะเป็นรถตู้ปี๊บนะครับที่ยังไม่ติดจองอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ เจ้า Toyota Hiace คันนี้เป็นตัว GL ปี 2018 เกียร์ manual นะครับภายในเป็นเบาะ 3 แถวหุ่นยนต์รถหน่วยงานปลดระวาง บอกเลยว่าสเปคโคตรเดิมนะฮะรายละเอียดตัวถังนะครับบางๆเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมมาเพชรยนต์จะพาท่านผู้ชมพา FC นะครับพาคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ไปรับชมในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะครับ พร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับอ่ะคันนี้นะลืมบอกนะครับคันนี้ลืมบอกว่าเป็น Toyota Hiace เครื่อง 3,136 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว commuter หลังคาสูงนะครับ เป็นตัวปี 2018 เกียร์ manual นะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วนะครับ 124,000 โลนะครับ ราคาที่ตั้งขายนะครับ อยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมมาเพชรยนต์นะครับ ก็จะพา FC พาท่านผู้ชมนะครับ พาคุณลูกค้ารับชมรายละเอียดไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟด้านหน้าฝั่งด้านขวานะครับ ไฟหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับ ได้เป็นไฟเดิมแท้นะครับ เดิมจากโตโยต้าเลย สภาพใสกริบเลยนะครับสำหรับตัว hiace นะฮะจะยังไม่มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้นะครับ จะต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเอาเองนะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าตัวเดียวกับตัว commuter นะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ 2 เส้นนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ สภาพเดิมสวยกริบเลย ดูเหลี่ยมดูสัน เห็นไหมฮะเหลี่ยมสันชัดเจนเลยนะครับ รายละเอียดในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามานะครับ ปรับสภาพไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบ 90% แล้วนะครับ ก็พร้อมขายสามารถส่งมอบภายในวันได้ทันทีนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะรับภายในวันก็สามารถส่งมอบได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดด้านหน้านะครับ หัวเก๋งด้านหน้าเดิมๆหมดเลยนะครับ รถสีเดิมนะครับ หัวเก๋งเดิมนะครับ แก้มเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตามทรงตามซอกต่างๆ เดิมๆนะครับ ปั๊มเบรกนะครับหม้อลมเบรกสภาพแห้งกริบสวยเลยนะครับ รอย mark รอยแต้มสีรอย QC ตามจุดต่างๆนะครับ ก็มีอยู่ให้เห็นนะครับ สภาพชัดๆเลยนะครับรายละเอียดหัวเก๋งด้านหน้านะครับ เลขตัวถังนะครับ โคตรชัดเลยนะฮะเลขตัวถังชัดเจน นะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของอินเตอร์นะครับ แท้เดิมจากโตโยต้านะครับ น้ำยาแอร์นะครับ คานหน้านะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะฝั่งด้านขวานะครับ คานเดิมนะครับ รูต่างๆ ก็กลมๆสวยๆเลยนะครับ คานกลางไล่ลงไปเลย นะครับ นี่เลยไล่ไปเลยนะฮะจนถึงในส่วนของคานฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านใน นะฮะคานเดิมนะครับ ตลอดทั้งแนวนะครับ ในส่วนของตัวอินเตอร์ นะครับอินเตอร์นะครับสภาพสวยกริบเลยนะมีนิดเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลนะครับอะไรกับตัวเครื่องยนต์นะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับสำหรับตัว Toyota นะครับ Hiace GL ปี 2018 คันนี้นะครับน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตรงรุ่นจาก Toyota นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับสีเดิมสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ ไฟหน้าฝั่งนะครับด้านซ้ายแท้เดิม นะครับจะมีปั๊มโลโก้อยู่ด้านในนะฮะโลโก้ Toyota ด้านในนะครับแล้วก็สีด้านในสีเดิมนะครับซอกเดิมแก้มเดิมนะครับแก้มเดิมฝากระโปรงนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่เลยน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับเลยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจาก Toyota ด้วย นะครับนี่เลยนะสำหรับใครหาอยู่นะครับสำหรับ ตู้ปี๊บนะหรือ ตัวไอโม่งนะครับใครหาอยู่นะครับตอนนี้เรามีรถที่ยังไม่ติดจองเนี่ยนะครับสำหรับตัว Hiace เนี่ยนะครับประมาณเกือบ 5-6 คันนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับได้เป็นกระจกแท้รอบคันนะกระจกหน้าเดิมนะกระจกหน้าเดิมนะครับที่เหลือก็เป็นกระจกแท้รอบคันคันนี้ก็จะได้เป็นโมเดลปี 2018 นะครับจะได้ทางออกฉุกเฉิน2ฝั่งนะครับเหมือนตัวกับเหมือนกับตัว commuter นะครับปี 2018 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวโครงสร้างสภาพเหลี่ยมสันนะครับรถสวยรถเดิมนะก่อนหน้านี้ที่เข้ามาวันแรกเนี่ยนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะรีวิวแบบสภาพดิบๆเลยนะครับโครงสร้างแทบจะ ไม่มีในส่วนของรอยบุบมาเลยนะครับเรื่องชนหนักไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้ได้เป็นยางปี 2022 นะครับเป็นยางปี 2022 ล้อเดิมสเปคเดิมป้ายแดงนะครับเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้วนะครับดูซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะฮะไม่มีผุไม่มีพังเลยแค่ทรงแคสซีดูเม็ดอาร์ตนะครับเรียงกันเป็นตับๆเลย นะครับตามโครงสร้างซุ้มล้อนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับหัวเก๋งด้านหน้า นะครับคอนโซลเดิมนะครับคอนโซลเดิมนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับภายในก็เป็นเบาะหนังหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นเบาะสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับนี่ก็คือสภาพภายในสภาพสวยกริบเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว ซอกนะครับฝั่งด้านซ้ายแก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตนะครับรายละเอียดก็คล้ายๆกับตัว commuter นะครับแต่ว่าตัว Hiace เนี่ยนะครับก็จะมีขนาดที่ body ที่เล็กกว่าเพียวกว่าสั้นกว่านะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะรายละเอียดก็คล้ายๆกันนะครับแผงประตูนะครับสภาพสวยดำนะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวแผงประตูไม่มีแตกนะครับสภาพสีเสริมไม่มีซีดเลยนะฮะประตูแท้เดิมนะครับมีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่นะครับนี่เลยนะซิลิโคนนะครับซิลิโคนเดิม เนี่ยอเล็บจิกติดเลยนะครับตามทรงตามซอกต่างๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับมาดูในส่วนของตัว สาย belt นะครับสาย belt นะครับสาย belt นะครับนี่เลยสาย belt นะครับ ผลิตตัวปี 2018 ตรงรุ่นนะครับ 2018 นะครับฝั่งด้านซ้ายตรงรุ่นนะครับ 2018 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับนี่เลย นะเครื่องตัวเดียวกับตัว commuter 3.0 หลังคาสูงนะฮะ131แรงม้านะครับตามหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยเกามาเลยนะครับตามรอยประกบต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะมานะครับรอย mark รอยแต้มสีต่างๆอยู่ครบนะครับดูได้เลยนี่คือสภาพห้องเครื่องยนต์นะหัวชงหัวฉีดต่างๆนะครับอยู่ในสภาพดี ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับเกาะกินตามหัวชงหัวฉีดเลยนะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับตัวโครงสร้างห้องเครื่องยนต์เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเล็กกว่า ตัว commuter นะครับดูจะแคบกว่านะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถที่มีขนาดเล็กกว่าน้ำหนักน้อยกว่านะครับแต่ว่าตัวเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันนะครับตัวโครงสร้างเดิมๆสีเดิมสีด้านแบบนี้เลย นะครับตัวโครงสร้างไม่มีตัดต่อเลยนะครับสภาพแผ่นเพจ รอบข้างนะครับสภาพเดิมสวยไม่มีรอยงัดรอยแกะรอยเกาหมุดเดิมนะครับหมุดเดิมนะครับนี่เลย นะครับเลขตัวเครื่องนะครับ นี่คือรหัสตัวเครื่องเลขตัวเครื่องนะครับนี่คือ รหัสตัวถังนะครับนี่คือรหัสตัวถัง นะครับของแผ่นเพจนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับรถเดิมนะครับการันตีเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ใช้งานมาไม่เยอะ 120,000 โล นะโครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับรถสีเดิมนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ต นะครับตามกระดูกงูต่างๆเนี่ยนะครับนี่เลย นะครับเรียงกันมาตับๆเลยนะครับตัวโครงสร้างตามกระดูกงู นะครับการันตีได้เลยนะฮะรถไม่ผ่านการ ชนหนักนะครับหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน นะครับนี่เลย เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวภายใน นะครับในส่วนของตัวภายใน นะครับภายในคันนี้ได้เป็นภายในเบาะ3แถวหุ่นยนต์ นะครับเป็นภายในเบาะ3แถวหุ่นยนต์นะครับเป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้เลยเท้าโครงเท้าแขนมีให้ นะครับเท้าแขนมีให้นะครับสภาพภายใน นะของ Toyota Commuter นะครับสภาพภายในนะเบาะหุ่นยนต์ นะครับนั่งก็กำลังดีเลยนะน้ำนั่งก็กำลังดีเลยนะครับแต่ว่าตัว Hiace เนี่ยนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรถหลังคาเตี้ยนะในส่วนของตัวมุมหลังคาบนหัวเราเนี่ยนะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือใช้อยู่นะเนี่ยผมสูงอยู่ที่ประมาณ167นะครับก็จะเหลือประมาณนี้นะครับอาจจะดู อึดอัดไปนิดนึงสำหรับในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวหลังคาเตี้ยนะครับมันเป็นตัวหลังคาเตี้ยนะรูมด้านบนค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับ แล้วก็แอร์ตรงนี้ก็เป็นแอร์เดิมนะครับแอร์เดิมหลังคาเดิม นะครับแอร์เดิมหลังคาเดิมคันนี้ก็จะมีในส่วนของแอร์แค่ตู้หน้า นะครับด้านหลังยังไม่เป็นในส่วนของแอร์ราวนะครับยังเป็นแอร์แค่ตู้หน้าตู้เดียวนะครับแต่ว่ารับรองว่าความเย็นเนี่ยถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าภายในห้องโดยสารของตัว hiace เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับค่อนข้างที่จะสั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่โป่งเหมือนตัวหลังคาสูงนะครับรับรองว่าตัวแอร์เนี่ยนะครับสามารถเย็นทั่วถึงห้องโดยสารนะครับ ในส่วนของตัวเก๊ะกลางนะครับก็มีติดตั้งมาให้นะครับสามารถเก็บของวางของได้นะครับนี่เลยพื้นเพินต่างๆก็ปูมาให้ใหม่ เป็นพื้นยางนะครับภายในก็ถือว่าครบเครื่องนะด้านโครงด้านข้างปูมาให้เรียบร้อยเบาะขึ้นมาให้ใหม่นะครับพื้นปูมาให้ใหม่นะครับหลังคายังเป็นหลังคาเดิมแอร์เดิมไฟเดิมอยู่นะครับนี่เลยในส่วนของตัวภายในนะใครที่กำลังหารถสเปคนี้อยู่นะครับตอนนี้เรามีให้เลือกนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับก็ ประมาณ 4-5 คันนะตอนนี้นะครับประมาณ 4-5 คัน นะครับดูตัวโครงสร้างนะครับนี่เลย โครงสร้างนะครับการันตีได้เลยว่าไม่ผ่านการพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน นะครับดูเม็ดอาร์ตนะครับไม่ผ่านการชนอย่างแน่นอนนะครับมุมด้านสูงต่างๆดูเม็ดอาร์ตนะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลย นะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับนี่เลย นะครับนี่เลยเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยตัวโครงสร้างประตูสไลด์นะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับของ เจ้า Toyota Hiace GL ปี 2018 คันนี้ ไมล์ 120,000 โลนะครับราคา 689,000 บาทนะครับตัว Hiace เนี่ยเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 679,000 ถึง 689,000 เป็นรถตัวปี 2018 เกียร์แมนนวลนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับก็เหมือนเดิมเช่นเคยในส่วนของแบรนด์เพชรยนต์นะครับโลโก้ของเพชรยนต์เนี่ยนะครับการันตีในส่วนของตัวคุณภาพรถนะครับการันตีไม่มีชนหนักแน่นอนรถทุกคันสามารถ เช็คศูนย์ toyota ได้ทั่วประเทศนะครับ อ่ะดูในส่วนตัวโครงสร้างนะครับนี่เลยตัวโครงสร้างเดิมๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะเดิมๆบางๆเลย เห็นไหมฮะกระเพื่อมเลยนะครับ เนี่ยนะฮะโครงสร้างเดิมๆบางๆเลยนะครับไม่มีโป๊ะนะครับไม่มีตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในส่วนตัวซุ้มล้อไม่มีผุมาเลย นะครับไม่ผุเลยแค่ทรงแค่ซีเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นนะครับตัวยางก็เป็นตัวยางปี 2022 นะครับดูเหลี่ยมดูสัน ซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับร่องสไลด์ไม่มีรอยถลอกร่องของสีเลยนะครับกระจกแท้เดิมทางออกฉุกเฉินนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับทางออกฉุกเฉินฝั่งด้านซ้าย นะครับนี่เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับ ตัว Hiace จะไม่มีในส่วนของตัวกระจกสะท้อนหลังนะครับ standard เดิมๆก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับ ไฟท้ายนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ได้เป็นแท้เดิมเช่นเดียวกัน สภาพสวยกริบเลยสีเสือสดนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนรอยแตกรอยหมองรอยเหลืองเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลย นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับ ได้เป็นกระจกแท้เดิมอยู่แล้ว นะครับ มีกล้องหลังด้วย นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่กล้องถอยนะครับ อาจจะเป็นกล้องบันทึกนะครับ นี่เลย อ่ะดูในส่วนของตัวท้ายนะครับ นี่เลย นะท้ายเปิดมาก็เด้งๆเลยนะครับ ตัวชงตัวโช้คต่างๆ สภาพเด้งๆตึงๆนะเบาะด้านหลังสภาพสวยตึงนะครับ นี่เลยเป็นเบาะหุ่นยนต์3แถว พื้นเพินต่างๆ ก็ปูมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับปุมาให้เรียบร้อย ซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆ หุ้มมาให้เรียบร้อยสำหรับในส่วนของภายในเนี่ยนะครับ ภายในเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรถเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเอาไปใช้ในครอบครัวได้นะครับ เอาไปใช้ในธุรกิจได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ในส่วนของ ธุรกิจท่องเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าธุรกิจท่องเที่ยวจริงๆอ่ะส่วนมากเขาก็จะนำ ในส่วนของตัวหลังคาสูงเนี่ยนะครับ ไปใช้กันซะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าการใช้งานหรือว่าการโดยสารเนี่ยนะครับ จะสบายกว่าในส่วนของตัว Hiace นะฮะเพราะว่า Hiace ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวหลังคาเตี้ยข้อดีของเขาก็คือนะครับ ลงห้างขึ้นห้างนะครับได้นะครับกลับรถใน สะพานนะครับใต้สะพานเนี่ยนะครับกลับได้นะครับเพราะว่ามีหลังคาที่ไม่สูงเหมือนตัว commuter นะครับ ก็ใช้งานนะครับ ก็คล่องกว่านะครับดีกว่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ทั้งในส่วนของตัวขนาดนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว commuter นะครับ ก็จะมีเม็ดอาร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ3เม็ดนี่เลยนะครับ3เม็ดถ้าเป็นตัว commuter เนี่ยจะมี6เม็ดนะครับน็อตเดิมน็อตเดิมนะครับ แต่ตะเข็บทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ มีเม็ดอาร์ตอย่างละ1เม็ดนะครับ ตะเข็บมี2ตะเข็บอย่างนี้ นะครับ ฝั่งด้านซ้ายด้วย นะครับ นี่เลยเม็ดอาร์ต1เม็ดนะฮะตะเข็บ ตะเข็บนะครับ นี่คือตัวโครงสร้าง นะครับ ฝั่งด้านท้ายนะของ Toyota Commuter ของ Toyota Hiace GL คันนี้นะครับ ไฟท้ายก็ได้เป็นแท้เดิมนะครับ นี่เลยสภาพสวยกริบเลยนะ ไฟท้ายสวยๆนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็ไม่มีแกะนะครับน็อตฝาท้ายเดิมทั้งสองข้าง มี mark R ชัดเจนนะครับ ฝั่งด้านขวา นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็น mark L นะครับน็อตทั้งสองข้างไม่มีแกะเช่นเดียวกัน นะครับ จริงๆในส่วนของกระจกบานหลังก็จะมีม่านมาให้ด้วยนะครับมีม่านมาให้ด้วยแต่อยู่ระหว่างการถอดซักอยู่นะครับสภาพในส่วนของฝาท้ายต่างๆเนี่ยนะครับรอยหุ้มหนังรอยปุหนังมาก็ สวยนะครับไม่มีขาดเลยนะครับแทบจะไม่มีรอยเลอะเทอะเลยสำหรับในส่วนของด้านฝาท้ายนะครับนี่เลย ปิดเบาๆก็สนิทนะครับ เนี่ยสนิทแล้วนะครับไม่ต้องกระแทกแรงเลย นะครับดูในส่วนของตัวโครงสร้าง ฝั่งด้านขวานะครับก็อยากจะบอกว่ามันเป็นรถที่ปรับสภาพไปแล้วนะครับเกือบ 100% แล้วแหละนะโครงสร้างก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบก็เดี๋ยวล้างขัดสีให้1รอบเช็คช่วงล่างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเช็คความพร้อมก่อนส่งมอบให้1รอบนะครับกระจกก็เป็นกระจกแท้รอบคันนะครับกระจกแท้รอบคันนะครับตัวโครงสร้างเหลี่ยมสันชัดเจนสวยงามนะครับซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับสวยๆนะตัวโครงสร้าง เห็นไหมนะความบางเห็นไหมฮะ กระเพื่อมเลยนะฮะตัวถังของตัวรถเนี่ยกระเพื่อมเลยนะฮะ เห็นไหมครับดูเลยนะฮะ โอ้โหอย่างบางนะครับนี่เลยนะครับบางจริงนะฮะนี่คือตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับ ซุ้มล้อฝั่งด้านขวานะครับสภาพสวยเดิมไม่ผุนะฮะไม่มีผุไม่มีพังแคสซีเดิมนะครับทั้ง ด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับเดิมๆทั้งเส้นเลย นะครับกระจกแท้เดิมรอบคันนะอย่าง ตัว โมเดลปี 2018 นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาสูงหรือว่าตัวหลังคาเตี้ยเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นทางออกฉุกเฉินนะครับเพิ่มอีกหนึ่งฝั่งนะครับสำหรับ ฝั่งนะครับด้านขวาจริงๆถ้าเป็นตัวปี 14 ถึงปี 17 เนี่ยนะครับตรงเนี้ยจะได้เป็นหน้าต่างสไลด์ แบบนี้ นะครับจะได้เป็นหน้าต่างสไลด์แบบนี้นะครับแต่ว่ารถปีใหม่ๆที่เขาผลิตออกมาเนี่ยนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันมีทางขึ้นลงตรงที่ประตูสไลด์อยู่แล้วถูกต้องไหมครับเวลามัน พลิกคว่ำเนี่ยนะครับมันแทบจะหาทางออกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าฉะนั้นรถปีใหม่ๆก็สามารถทำผลิตในส่วนของตัวทางออกฉุกเฉินนะครับทั้งสองฝั่งให้นะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับสามารถ ใช้เป็นทางออกนะครับในยามฉุกเฉินได้นะครับนี่เลยก็สามารถออกได้ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับเพราะว่ารถตู้จริงๆก็มีทางขึ้นทางเดียวเนาะถ้าเกิดเป็นตัว commuter ตัว hiace นะครับหรือที่ไม่ใช่ตัว Ventury นะครับที่จะเป็นประตูสไลด์2ประตูนะครับ โครงสร้างโดยรวมถือว่าสวยนะนี่เลยสภาพสวยกริบเลยนะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับซุ้มล้อ ฝั่งนะครับ ด้านขวานะซุ้มล้อเดิมสวยๆเลยสภาพกริบเลยดูเม็ดอาร์ตก่อนเรียงกันเป็นตับๆเลยหลังล้างทำความสะอาดแล้วเห็นไหมว่ารายละเอียดเนี่ยนะครับชัดเจนมากนะครับตัวโครงสร้างตัวแคสซีต่างๆซุ้มล้อไม่มีผุเลยนะครับ นี่ก็เป็น ซุ้มล้อฝั่งด้านขวานะครับ กระจกแท้เดิม กระจกมองข้าง นะครับ ถ้าเป็นตัว Hiace เนี่ยจะเป็นตัวพับมือ นะครับ เป็นตัวพับมือนะไม่เหมือนกับตัว commuter ตัว commuter เนี่ยมันจะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัว Hiace ก็จะเป็นตัวพับมือ นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวภายใน นะครับ แผงประตูคอนโซลนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากตัว commuter นะครับ นี่เลย ประตูแท้เดิมนะครับ มีโลโก้ toyota ปั๊มอยู่นะครับ สีเสือต่างๆ ซอกต่างๆนะครับซิลิโคนเนี่ยเดิมนะครับซิลิโคนเดิม นะครับ ซอกเดิม แก้มเดิม หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลย นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตนะครับ สีประตูสีหัวเก๋งนะครับ ดูได้เลยว่าสีมัน balance กันนะครับ ไม่มีใหม่หรือไม่มีเก่าไปกว่ากัน ซอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางขึ้นเนี่ยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ มีเก็บสีในส่วนของตรงทางขึ้นมานะครับ มีเก็บสีมานะครับ เรียบร้อยนะ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ สามารถแวะเติมลมไฮโดรเจนนะครับ ได้ที่ศูนย์วีคลิกนะครับ จนถึงปี 67 เลยนะครับรถคันนี้ใครซื้อไปเนี่ยนะครับ สามารถแวะไปเติมลมไฮโดรเจนฟรีที่ศูนย์วีคลิกทุกสาขาเลยนะครับ นี่เลย นะครับ ต้องจนถึงหมดอายุนะ วันที่ 23 เดือน 3 67 เลยนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ แวะไปเติมลมเย็นๆนะครับ เข้าไปในล้อนะครับ เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะควบคุมในส่วนของตัวอุณหภูมิได้นะครับ แน่นจัง นะครับ นี่เลย อ่ะ นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ สีเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ รายละเอียดนะครับ นี่เลย นะฮะการันตีได้เลยนะครับ ดูตะเข็บ นะครับ ตะเข็บเดิม นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เรียงกันมาตับๆเลย นะครับตั้งแต่เสา B ฝั่งด้านขวานะครับ มาถึงเสา A ฝั่งด้านขวาเลย นะครับ นี่คือตัวโครงสร้างนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวสาย belt นะครับ belt นะก็จะต้องเป็นตัวปี 2018 เหมือนฝั่งด้านซ้ายเช่นเดียวกัน นะครับ นี่เลยนะก็สภาพภายใน นะครับ เบาะสวยเบาะตึงนะครับ แทบจะเรียบร้อยแล้วแหละ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ สามารถส่งมอบภายในวันได้เลยนะถ้าลูกค้า เป็นลูกค้านะครับ เครดิตดีนะครับ หรือเป็นข้าราชการนะครับ สามารถอยากจะใช้รถภายในวันนะครับ จัดเอกสารตอนเช้านะครับ ภายในวันนะครับ ก็สามารถรับรถกลับได้ทันที ระหว่างที่จัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวเรานำรถไป service ให้เลยนะครับ ขอแค่ลูกค้าแจ้งมาว่าต้องการรถกลับเลยนะครับ หรือจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับ เครดิตดีนะครับ ก็สามารถรับรถกลับภายในวันก็ได้นะครับ หรือเป็นกรณีซื้อสดนะครับ ก็สามารถที่จะรับรถกลับภายในวันก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวรถเองเนี่ยนะครับสภาพณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ไปประมาณ 80-90% แล้วนะครับ ก็ยกเว้นในสองตัว น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องช่วงล่างน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเดี๋ยวเราเช็คให้1รอบน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แน่ๆอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่บริษัทเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ขายดีสำหรับรถตู้ Toyota Hiace นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับปี 2018 คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลไมล์ 120,000 โลนะครับราคา 689,000 บาทนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะใครที่หาอยู่นะครับหรือว่ากำลังดูอยู่ศึกษาอยู่นะครับก็มีให้เลือกกันตอนนี้ก็ 4-5 คันที่ยังไม่ติดจองนะครับสำหรับตัว hiace ภายในก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพื้นเบาะด้านข้างปุมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับยกเว้นในส่วนของตัวหลังคายังเป็นหลังคาเดิมอยู่แอร์เดิมนะครับไฟเดิมแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับการันตีแน่นอนว่าได้รถเดิมๆรถมือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอภิยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชม คุณลูกค้านะครับทุกท่านเลยนะครับที่ติดรับชม ที่กดติดตามรับชม ช่องรถตู้มือสองเพชรยนต์นะครับแล้วก็รับชมทุกๆคลิปที่ผมรีวิวจนจบวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ